YC YC 320P น้องมอสปักหมุดชื่อรายการให้ลูกค้าได้เลย
ได้ครับ
ปักราคาเลย แจ้งราคาไว้เลยนะคะ ลูกค้า อุ๊ย สวยมาก <laughs> เดี๋ยวนะ ลูกเนี้ยคือรหัสเนี้ยลูกค้าถามเยอะมาก ก็ยังงงอยู่ว่าว่างจอง หรือเหมือนจะว่างจองไม่เยอะใช่ไหมน้องมอส 320P
อ่าเหลือ17ลูกครับรวมรีวิวนะครับ
10 นั่นแหละ ใช่ เพราะมันว่างจองไม่เยอะแล้วลูกค้า 320P ชื่อรายการว่า
ชื่อรายการว่าแจ็คเก็ตกันหนาวมีซิปไนลอนครับ
แจ็คเก็ตกันหนาวซิปหน้าไนรอน ใช่ไหมแจ็คเก็ตกันหนาวซิปหน้าไนรอนนะคะ ลูกค้า ตัวนี้มีบุนะคะบุนวมบุขนนะคะ ลูกค้า คือเน้นงานหนาวเลยเฮดค่ะ สวยอะลูกค้าจ๋า สวยนะ ไนรอนผ้าร่มลูกค้าราคา 6,900 เปิดไหมคะ หมายถึงว่าตัวผ่าหน้าใช่ไหมคะ วันนี้ผ่าหน้าน้องยังไม่ได้เปิดเลยแม่ เพราะว่า <laughs> น้องจะหมดแล้วไปบูเหลือ3ลูกในสต็อกกับเมื่อเช้า ไม่แน่ใจว่าหมดหรือยัง เพราะว่าเมื่อเช้าทำรหัส CF ไปให้ลูกค้าหน้าไลฟ์ไปเหมาไป5ลูกคุณแม่ อุ้ยตัวนี้ของยามาฮ่า
เฮ้ยซื้อ Free Fire นี่หว่า
เฮ้ยไม่ เธอไอป๊อตดู สไตล์เธอไหมเนี่ย สไตล์วินเทจวินเทจเนี่ย ของยามาฮ่าคุณแม่ล็อตช่วงบ่ายแอดวิทำเป็นโปรส่งฟรีให้นะคะ ส่งฟรีให้เฉพาะลูกรีวิวนะลูกค้าตัวนี้น้องให้ดูก่อนว่าบ้านไหนชอบกันไหมสไตล์อุ้ยแจ็คเก็ตวินเทจ ว้ายสวยมากคุณแม่
สวยครับ
ใช่ไหมสวยครับเลย ผู้ชายบอกสวยครับ <laughs> อ่ะลูกค้าให้ดูป้ายก่อนใครรู้จักงานป้ายนี้บ้าง ใครรู้จักงานป้ายนี้บ้าง คอเต่ามีไหมคะ คอเต่าเหมือนจะเหลือเป็นตัวใหม่พรมคอเต่า KWE 911 นะคะ ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะ CF หลังบ้านได้เลยค่ะ นี่ลูกค้าตัวที่วิถือนะเป็นแจ็คเก็ตสไตล์วินเทจลูกค้าสวยมากเลยอะตัวเนี้ยใครรู้จักแบรนด์นะลูกค้าไปปล่อยขายได้เป็นพันเลยนะ เนี่ยนะคะเนี่ยลูกค้าจ๋าคือตัวนี้เป็นผ้าร่มนะคะผ้าร่มผ้าไนล่อนนะคะ โดยส่วนใหญ่จะบุนวมนะคะบุนวมเน้นหนาไปเลย ใส่หน้าหนาวได้ลูกค้า คือใส่ลุยแบบหิมะได้เลย อากาศติดลบได้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ เน้นหนาเป็นหลักนะลูกค้าตัวนี้ ฉันตอบพี่คนนั้นไปยังตอบไปแล้ว <laughs> ตัวนี้เน้นงานหนาเป็นหลักนะคะ ลูกค้าขาราคา 6,900 บาท กระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรีค่ะคุณพี่ กระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรี อุ้ยตัวนี้สวยมาก ลูกค้า เลิศอะแล้วผ้าคือน้องจะบอกว่าอันเนี้ยอย่างพวกสีไอ้กระเป๋าหน้าอย่างเงี้ยลูกค้ากระเป๋าหน้ากระเป๋าแบบช่วงแขนอย่างเงี้ยคือมันแบบดูดีมากเลยอะ เอาจริงป้าขายได้ตัวละ390นะ ตัวผ้าบางใช่ไหมจ๊ะแม่ตัวผ้าบางผ้าร่มเมื่อเช้าวิขายหมดแล้วนะ YC 063นะคะ YC 063ผ้าบางขายหมดแล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรช่วงนี้คือเข้าหนาวแล้วไงและปีนี้หนาวนานลูกค้าเล่นตัวนี้ได้เลยแจ็คเก็ตผ้าร่มใน ว้าว
ว้าว
ตัวที่2เลยนะสไตล์วินเทจอย่างเงี้ย ลูกค้า มันสวยมากวิเพิ่งเคยเปิดเองเนี่ยครั้งแรก 320p ตัวนี้ติด Varsity นะ Varsity Bomber อะไรอย่างเงี้ยสไตล์เท่ๆเอาตัวนี้งานวินเทจมาอีกแล้ว ลูกค้างานวินเทจมาอีกแล้วนะคะตัวนี้คือแต่ง hood ติด fur ไม่ใช่ fur เป็น feel แบบขนนาโนลูกค้าค่ะขนนาโนขนนุ่มนะคะอันนี้งานแจ็คเก็ตแบบสไตล์วินเทจถามว่าวินเทจยังไงนี่เดี๋ยวเอาป้ายให้ดู เดี๋ยววิเอาป้ายให้ดูลูกค้า โอ้โหแล้วดู คือ ไม่นางใส่ได้สองด้านปะ เนี่ยลูกค้า
อุ๊ย
ใส่ได้สองด้านนะคะเลิศมาก
สวยอ่ะ
มันสวยมากลูกค้า คือด้านนี้คือจะเป็นแนวแบบวินเทจหน่อยแต่
โคลัมเบียค่ะ
โคลัมเบียค่ะ แต่พอกลับด้านปุ๊บน้องแพร
อุ้ยสวยอ่ะ
เป็นงานอีกงานหนึ่งไปเลยเป็นสไตล์ luxury ไปเลยค่ะ clean clean นะ clean clean ไปเลยลูกค้าจ๋าเนี่ยเห็นปะดูกระดุมนะ ซูมให้พี่หน่อยน้องแพร
ได้ค่ะพี่
ซูมกระดุมงานปักให้พี่หน่อย
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
ลูกค้า เอานะลูกนี้ลูกใหม่จะหมดแล้วด้วย 6,900 งานหนาวนี้ลูกค้าค่ะบ้านไหนอยาก ตุนงานหนาวแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยผ้าร่มหนาๆหน่อยนะคะแนะนำอันนี้เลย 320p ป้าย YC นะน้องมอสปล่อยรหัส CF ให้พี่หน่อยจ้า
CF นหนู01ครับ
นอหนู01กระสอบรีวิวโปรโมชั่นส่งฟรีเฉพาะลูกนี้ลูกเดียวลูกค้า
ลูกใหม่จอจาน57
ลูกใหม่จอจาน57นะลูกใหม่จอจาน57กระสอบรีวิวนอนหนู01นะคะนอนหนู01ลูกค้าโปรส่งฟรีเฉพาะลูกรีวิวลูกนี้ลูกเดียวนะคะลูกค้าขาได้วินเทจมาแล้ว2ตัว นะได้วินเทจมาแล้ว2ตัวขนเป็ดยังไม่มีเลยแม่ขนเป็ดตอนนี้ยังไม่มีเข้ามาเลยนะคะแต่ว่าเปิดลุ้นได้นะเปิดลุ้นได้เลยงานผ้าใหม่มาก
สวยเลยเนาะ
งานผ้าใหม่มากคุณพี่นะคะนอนหนู01ใครรับไหมพิมพ์รหัส CF มาได้เลยนอนหนู01จากกระสอบรีวิวส่งให้ฟรีนะลูกค้า กระสอบรีวิวน้องส่งให้ฟรีเลยแล้วงานไม่ใช่ไก่กานะคะ
อุ้ยอันนี้ขาวจั๊วเลย
ว้ายสวยมากลูกค้าจ๋านอนหนู01ใครรับคะใครรับ CF มาได้เลย ระบบดูดไปหรือยังจ๊ะน้องมอสลูกค้าพิมพ์มาแล้ว ระบบดูดไปหรือยังคะ พี่ทารา
พี่คะไหนพี่คะ
พี่ทาราระบบดูดไหม
ไม่ดูดงั้นผมดึงนะครับ
ไม่ดูดนะผมดึงนะ <laughs> ดึงให้พี่ทาราหน่อยนะดึงให้พี่ทาราหน่อยตัวนี้นะคะลูกรีวิวส่งให้ฟรีนะลูกค้าน่าเสียดายมากใครไม่ทันลูกนี้หรือว่ามาย้อนดูคลิปนะลูกค้าค่ะลูกใหม่ยังมีจอจานเท่าไหร่นะลูก จอจาน
จอจาน57
จอจาน57นะจอจาน57ลูกค้าค่ะ นี่เลย คือจะบอกว่างานไซส์อ่ะคุณพี่คือไซส์ L XL เลยนะงานไซส์ L XL และ detail ผ้าแม่สวยทุกตัวเลยอะนะงานเกาหลีนะลูกค้าค่ะเน้นงานหนาเป็นหลักขายหนาเอ้ยขายหนาว <laughs> อย่าแซวขายเน้นงานหนาวแบบหนาวจ๋าเลย แบบหิมะได้อากาศติดลบได้นะคะลูกค้าตัวนี้เป็นบุนวมนะคะบุนวมบุไร้ดาวนะคะไปลุ้นกันได้เนาะงานไร้ดาวนะคะงานขนเป็ดนะคะลูกค้าอุ้ยสวยมาก ปกเป็นขนนุ่มอ่ะแม่งานรวมกันหนาวเด็กเปิดไปหรือยังคะ ตัวไหนจะแม่รวมของป้าย YC ใช่ไหม
พี่บ้านมีอีกกี่ลูก
แต่ว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายน้องเอาตัว MKC6 มาเปิดให้นะลูกค้าเดี๋ยวมาดูงานกัน MKC6 โปรโมชั่น 2,900 นะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเปิดให้อีกรอบหนึ่งนะคะอุ้ยตัวนี้สวยมาอีกแล้วชอบสไตล์แบบนี้มากเลย
อันนี้อะไร
สไตล์แบบ varsity bomber jacket อย่างเงี้ยลูกค้า สวยอะสไตล์นี้ลูกค้าขายดีนะ เอาใครจะโชว์ก่อนอุ้ยงานวินเทจมาอีกแล้วอุ้ยแนว street เท่ๆลูกค้า พี่ทาราตัวเนี้ยกระสอบรีวิวอะอย่าว่างั้นว่างี้งานสวยแทบทุกตัวเลย งานสวยแทบทุกตัวเลยลูกค้าขาเนี้ย สีแล้วก็ไซส์อ่ะลูกค้าอันนี้คือหนูพูดตรงนะว่าขายในตอตอคือ up ได้เลยตัวละ220 209นะคะนี่อันนี้เป็นสไตล์ feel งานวินเทจมาอีกแล้วลูกค้า งานวินเทจอะขายดีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตัวนี้ราคา 6,900 นะพี่
อุ้ยตัวพี่วิสวยมาก
เนี่ยเดี๋ยวซูมให้ลูกค้าดูเลยลูกค้าเพิ่งเข้ามาอ่ะซูมให้หน่อยซูมให้หน่อยลูกค้าบางคนเพิ่งเข้ามาพี่แล้วด้านหลังหนูอ่ะ
เดี๋ยวหนูซูมให้ก็ได้พี่
เดี๋ยวหนูโชว์ให้ดูคือมันสวยมากงานติดงานวินเทจเยอะแล้วก็สไตล์แบบ bomber jacket เท่ๆงานสไตล์ up กำไรได้แบบ chill เลยนะใครขายงานหนาวหรือว่าพวก fleece งานบุขนบุนวมอะไรอย่างเงี้ยแม่ อันนี้คือไปร่วมได้เลยนะขายคู่กันได้เลยลูกค้านี่ค่ะ แล้วคือผ้าค่อนข้างใหม่นะ วิแล้วผ้ามันใหม่จัง ลูกค้าผ้าใหม่มาก ผ้าใหม่มากเลยนะคะลูกค้าตำหนิน้องตีให้ประมาณ 10-20% นะคะ 10-20% แต่ตอนนี้ยังไม่เจอตำหนิอาจจะมีในส่วนของอะไรเนาะซิปอะไรอย่างเงี้ยซิปเปื่อนขาดเหลืองอะไรอย่างเงี้ยมีประมาณนี้ตัวนี้อย่าใส่แล้วเหรอนับให้ด้วยนะ นับให้ด้วย นับให้ด้วยนะลูกค้าขอ นะคะลูกค้าจ๋าอันนี้เลยงานญี่ปุ่นเหรอลูกค้า
ผ้าใหม่มากเลย
ตอนนี้คือจะบอกว่างานญี่ปุ่นพวกบุนวมอะไรอย่างเงี้ยหมดนะ
ผ้าใหม่เนาะพี่วิ
ใหม่มากลูกค้านะคะ Walk Away Collection นี่ตัวนี้หนักมากตัวนี้คือแบบว่าลุยหิมะได้เลยชิวๆนะคะลุยหิมะได้เลยชิวๆงานหนามากลูกค้าอุ้ย
อูดูใหม่ปะล่ะเนี่ย
สุดๆตัวนี้ เท่มาก อุ้ยพี่ทารา CF ได้แล้วโอนยอดให้น้องเลยนะโปรส่งฟรีเฉพาะลูกรีวิวนะไม่อยากให้หลุดจองงานสวยมากลูกค้า โอ้โหคุณพี่ใครเพิ่งเข้ามานะตัวนี้ YC 320P ค่ะลูกค้า
อุ้ยพี่วิ
320P นะ
ดูตัวนี้
ว้ายด้านหลังน้องแพรอุ้ยมีโบด้านข้างด้วยมีโบด้านข้างด้วยเปิดให้หน่อยค่ะ KW 317 317วันนี้น้องยังไม่ได้เปิดให้เลยคุณแม่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมาเปิดให้รอได้เลยนะคะตัวนี้งานแจ็คเก็ตกันหนาวมีซิปไนล่อนนะลูกใหม่จอจาน57ค่ะลูกค้าลูกใหม่จอจาน57นะ CF มาได้เลยค่ะลูกค้าค่ะ CF มาได้เลยเพราะว่าตัวนี้น้องบอกก่อนว่าหมดแล้วหมดเลยนะงานมาได้เท่านี้แล้วผ้าก็คือล็อตเนี้ยผ้ามาใหม่มากล็อตเนี้ยผ้ามาสวยเลยนะคะ ผ้ามาสวยเลยรีดไอน้ำได้เลยลูกค้าอุ้ย ลูกค้าเนี่ยอย่างนี้เลยน้องให้ดูนะอันนี้คือสาดแสงไฟให้ดูเลยถ้ามีตำหนิคือจะเห็นตำหนิเลยลูกค้า ผ้ามาใหม่มากนะคะมีติดตัวยาวไปหน่อยนะลูกค้าค่ะอาจจะมีติดตัวยาวไปหน่อยนะคะสไตล์ก็จะเป็นรวมคละไซส์รวมชายและหญิงนะคะคุณพี่นะคะ ฟ้าเธอกดดูข้อความให้หน่อย อันนี้ อุ้ยแต่ชอบสไตล์นี้มากจ๋า
หอมไหมคะ หอมไหม
หอมไหม <laughs> ก็หอมอยู่ <laughs> มันจะไม่ใช่งานมือหนึ่งนะแม่อาจจะมีกลิ่นแบบว่ากลิ่นผ้ากระสอบอะเนาะแต่ว่าโดยรวมกลิ่นไม่เหม็นสาบไม่เหม็นกุยคือกลิ่นดีดูคลีนอะ
หอมแก้วอะ
เหมือนฆ่าเชื้อน่าจะฆ่าเชื้อมาให้แล้วนะครับ317เดี๋ยวพี่สิรินทิพย์น้องยังไม่ได้เปิดให้นะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้จ้ะวันนี้น้องลิสต์งานเด็กมาให้แล้ว นะคะราคาเท่าไหร่หนูแจ้งราคาใหม่นะอีกรอบหนึ่ง YC 320P ราคา 6,900 บาทนะคะแจ็คเก็ตมีซิปไนล่อนนะคะแจ็คเก็ตมีซิปไนล่อนถ้ากลิ่นไม่แรงจะรีดได้เลยใช่อันนี้คือเนี่ยให้ดมกันเลยเธอว่ามีกลิ่นไหม มันกลิ่นไม่ได้เหม็นสาบไม่ได้เหม็นคือมันกลิ่น ปกติอะพี่ไม่มีกลิ่นสาบกลิ่นอะไรอย่างนั้นอะคือจริงๆอะจะบอกว่าจริงๆอะก็คือรีดได้เลยน้องแพรซูมตัวนี้ให้พี่เขาดูหน่อย คือมันใหม่มากตัวนี้เป็นสีทองแม่ดูเลย ตัวนี้เป็นสีทองสวยมาก นะคะ โอ้ยลูกค้า กี่ตัวแล้ว สวยนะลูกค้า อันนี้คือมาล็อตเนี้ยคือผ้ามาค่อนข้างใหม่เลย แต่ตำหนิน้องว่ามันมีติดไปแหละนะคะ บางลูกลูกค้าอาจจะเปิดมามันเจอตำหนิน้อง เดี๋ยวอันนี้น้องตีตำหนิให้เลยตำหนิที่เจออาจจะมีอะไรหลุดนะอะไรหลุดกระดุมแตกเชือกหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าเนาะก็มีเปื้อนค่ะเสียซักฟอกประมาณ 1-20% ติดไซส์ตัวเล็กไปมีไหมมีค่ะ ติดไซส์ของคุณผู้หญิงมีติดไปแต่เป็นไซส์ S ประมาณนี้ SS นะคะไซส์เล็กๆจิ๋วๆอย่างเงี้ยตัวเนี้ย The North Face ลูกค้า ก็ไซส์อาจจะมีติดไซส์เล็กประมาณนี้ไป เป็นเข้ารูปเข้าทรงนะเป็นเข้ารูปเข้าทรงตัวนี้ของ The North Face นะคะ ลูกค้า ตามด้วย Adidas ค่ะ อันนี้คือบุอุ้ยขนนุ่มจังไร้ดาวปะเนี่ย ขนนุ่มมากลูกค้านะคะ มี QR code สแกนด้วยนะคะ เช็คได้ <laughs> คือเช็คได้เลยว่าแบรนด์แท้หรือเปล่านะคะ ตัวนี้ อันนี้ของ Adidas สีดำลูกค้าค่ะ บุขนนุ่มมาก เนื้อผ้าดีเย็น คือถ้าจับด้านนอกจะรู้ว่ามันเย็นแล้วก็ใส่สบายลูกค้า อันนี้ถ้าไปอยู่เมืองหนาวนะ มันจะให้ความอบอุ่นดีเวอร์นะคะให้ความอบอุ่นดีมาก
จริงใช่เลย จริง
เนี่ยเดี๋ยวใส่ไปญี่ปุ่นเนี่ยปลายปีนี่ <laughs> นะคะลูกค้า
จริงเชื่อจริงเชื่อ
รอได้เลยรอได้เลย ใครไปงานเขาเรียกว่าอะไรพ่อค้าแม่ค้าบางคนก็สิ้นปีก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเนาะแม่รีบขายรีบตุนกันเดี๋ยวไปเที่ยวต่างประเทศก็เอาผ้ากระสอบเราเนี่ยไปใส่นะ
120 120ตัวบวกลบ
นี่ค่ะสวยมากเลย
120ตัว
120 ตัวโอเค
บวกลบ
มอส120 ตัวบวกลบนะใส่เว็บไซต์ให้พี่ด้วย
ไม่เป๊ะนะ
นี่คุณพี่ค่ะลูกรีวิวโซเอาแล้วนะลูกค้าค่ะ ใครอยากได้ลูกใหม่ไปเซฟลูกใหม่ได้เลย จอจาน 57 นะคะ จอจาน 57 กระสอบใหม่ลูกค้าค่ะบอกเลยว่าเอาไปรุ้นงานวินเทจสวยๆแบบนี้ หรือว่างานสไตล์แจ็คเก็ตสวยๆแฟชั่นนะคะ ตัวนี้จะเน้นหนาเป็นหลักนะ ลูกค้าตัวนี้จะเน้นหนาเป็นหลักเลยนะคะแจ็คเก็ตไนรอนกันหนาวนะคะ 120 บวกลบพี่ถึง 120 บวกลบ พี่น้ำเอาเลยนะคะเอาเลยเอาเลย 6,900 พี่แป๊บเดียวไลฟ์สดขายหมดแน่นอน เพราะว่างานสวยมากเนี่ยพี่ดูดิ สไตล์วินเทจ street อย่างเงี้ยพวก bomber varsity อะนะงาน
นี่แชร์ชี
hood นะคะลูกค้า นี่
งานหู
สวยมาก
หูลิง
เนี่ยติดเนี่ยไซส์ดีนะลูกค้าถึงจะเป็นผู้หญิงก็เป็นไซส์
ป้าทำอะไรวะ
S เนาะ ไซส์ S แต่ว่ามันไม่ได้แบบแคบๆรีดๆอะ
ป้าทำหน้ากุ้มกิ่มแปลกๆเรายัง
รีบๆ <laughs> รีดๆนี่อันนี้สวยมาก
แอบเคี้ยวแล้วเหรอ
ตัวนี้ใส่ได้สองด้านนะคะ ตัวนี้ใส่ได้สองด้าน
ทำไมหนูถึง
แล้วงานสวยมากคุณแม่ดูนะ ใส่ได้สองด้านค่ะตัวนี้
ด้านเดียว
อุ๊ย อันนี้สไตล์แบบ bomber ถามว่ามีติดตัวบางไหม อันนี้ติดเป็นตัวบางนะลูกค้า มีติดไปแต่จะเป็นแจ็คเก็ตผ้าร่มนะคะ แจ็คเก็ตผ้าร่มลูกค้านะคะ อันนี้ก็มี อันนี้ก็ผ้าบางเหมือนกัน ใส่ขับรถได้ ขายเป็นอีกประเภทหนึ่งไปเลย เอาไปรวมตัวผ้าร่มธรรมดานะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นงานหนาวเป็นหลักเลย บุนวมนะคะ บุนวมอาจจะมีบุขนติดไปด้วยนะคะ บุขนฟีดอะไรอย่างนี้เนาะ 301M ตอนนี้หมดแล้วนะคะลูกค้า 301M ตอนนี้สินค้าหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดไปรอบเช้าลูกเดียวหมดเกลี้ยงเลย <laughs> อ่ะ